บริษัท thaimangkorn Plastic อุตสาหกรรมจำกัด ผู้นำด้านการรีไซเคิลพลาสติกครบวงจร ด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า 20 ปี ที่เราบริการให้คำปรึกษาด้านการทำธุรกิจรีไซเคิลแบบครบวงจร โดยทีมงานมืออาชีพที่มากด้วยประสบการณ์ พร้อมให้บริการทุกขั้นตอน ด้วยรายละเอียดของการทำธุรกิจรีไซเคิลพลาสติกให้ประสบความสำเร็จ คุณเคยเห็นขยะกองโตมากมายเหล่านี้ไหม คุณมีวิธีการจัดการกับขยะอย่างไร และเคยคิดหรือไม่ว่าขยะเหล่านี้จะมีค่ายิ่งกว่าทอง ทุกความสำเร็จที่คุณมองหาในธุรกิจรีไซเคิล ที่นี่เรามีคำตอบ บริษัท thaimangkorn พลาสติกอุตสาหกรรมจำกัด เล็งเห็นความสำคัญของการแปลงมูลค่าจากเศษพลาสติกเหลือใช้ ให้กลายมาเป็นรายได้อย่างคุ้มค่า เราจึงมุ่งมั่น ส่งเสริม และพัฒนาการนำพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ ในวงการอุตสาหกรรม เพื่อลดปริมาณขยะที่กำลังเพิ่มปริมาณขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยการคัดสรรแหล่งที่มาของวัตถุดิบ ตลอดจนความต้องการของตลาด โดยรับซื้อพลาสติกใช้แล้ว เพื่อนำมาผ่านกระบวนการรีไซเคิลออกมาเป็นเม็ดพลาสติกที่สามารถนำกลับมาผลิตเป็นของใช้ได้อีกครั้ง เริ่มต้นจากนำพลาสติกที่ใช้แล้วมาคัดแยกเป็นประเภทของพลาสติก แยกสีแล้วแกะฉลากด้วยเครื่องปอกฉลากที่ทันสมัยและสะดวกรวดเร็วก่อน จากนั้นจึงนำพลาสติกที่ได้มาผ่านกระบวนการบดให้เป็นชิ้นเล็กๆด้วยเครื่องบดพลาสติก หลังจากนั้นนำเศษพลาสติกที่ได้เข้าสู่กระบวนการล้างทำความสะอาด จนได้พลาสติกที่มีสีสันสดใส ด้วยเครื่องล้างที่ทรงประสิทธิภาพ แล้วจึงนำพลาสติกที่ได้มาผ่านกระบวนการสลัดแห้งด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย แล้วนำไปบรรจุลงกระสอบเพื่อเตรียมไว้สำหรับขั้นตอนต่อไป หากเป็นเศษพลาสติกชนิดที่มีสี จะต้องนำมาเข้าเครื่องผสมสีก่อน เพื่อให้ได้เม็ดพลาสติกที่มีสีสันสดใสตามที่ต้องการ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายจะนำเศษพลาสติกที่บรรจุกระสอบไว้มาผ่านกระบวนการหลอม เพื่อให้ได้วัตถุดิบพลาสติกตามวัตถุประสงค์ของการนำไปใช้ผลิต เป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกต่อไป บริษัท thaimangkorn Plastic อุตสาหกรรมจำกัด เก็บรักษาคุณภาพของสินค้าอย่างเป็นระบบ เพื่อรอการจัดจำหน่ายและการจัดส่งสินค้าให้ตรงเวลากับลูกค้าเสมอ เราจำหน่ายเครื่องจักรและเม็ดพลาสติกรีไซเคิลภายใต้สินค้าดีมีคุณภาพและการให้บริการที่ประทับใจตลอดมา ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราเป็นผู้ผลิตเม็ดพลาสติกรีไซเคิลที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับในวงการอุตสาหกรรมพลาสติกทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งเครื่องจักรทุกเครื่องที่เรานำมาจำหน่ายเป็นเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงและครบวงจรของกระบวนการรีไซเคิลในงานพลาสติก เรายังมอบการรับประกันสินค้าอย่างน้อย1 ปี มีอะไหล่พร้อมทุกชิ้น รวมถึงบริการหลังการขายโดยทีมช่างมืออาชีพผู้ชำนาญงานที่พร้อมให้บริการภายใน 24 ชั่วโมง เพื่อช่วยลดต้นทุนและลดขั้นตอนการรีไซเคิลให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้ประกอบการที่มีวัตถุประสงค์เดียวกันคือช่วยลดสภาวะโลกร้อนและช่วยลดปริมาณขยะ โดยเปลี่ยนขยะที่เหลือใช้ให้กลายมาเป็นทอง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา บริษัท thaimangkorn Plastic อุตสาหกรรมจำกัด ผู้นำด้านการรีไซเคิลพลาสติกครบวงจร ด้วยประสบการณ์และทีมงานมืออาชีพ เราพร้อมจะพาท่านก้าวสู่ความสำเร็จในธุรกิจรีไซเคิลพลาสติกอย่างมั่นคง และยั่งยืนต่อไปในอนาคต